ศาสนพิธีจันทรเกษม สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก ตรัสชมว่าแต่งกายชุดสวยงามดี ขอให้ช่วยกันอนุรักษ์การแต่งกายตามแบบประเพณีโบราณ เป็นการสืบสานศิลปะวัฒนธรรมของไทยเราให้คงอยู่สืบต่อไป มหาวิทยาลัยราชภัฏจันทรเกษม โดยสำนักศิลปะและวัฒนธรรม ได้ดำเนินงานตามพันธกิจ ด้านศิลปะวัฒนธรรม ขนบธรรมเนียมประเพณีและศาสนา จึงจัดอบรมบุคลากรของมหาวิทยาลัย เพื่อปฏิบัติงานด้านศาสนพิธี และกิจกรรมต่างๆด้านศาสนา โดยได้รับเชิญจากเครือข่ายวัฒนธรรม ได้แก่ กรมการศาสนา วัดยานาวา วัดเสมียนนารี พระอารามหลวง สภาวัฒนธรรมเขต และชุมชนโดยรอบมหาวิทยาลัย นอกจากนั้นยังได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติงานด้านศาสนพิธีทั้งจากหน่วยงานภายในและหน่วยงานภายนอกมหาวิทยาลัยอีกด้วย จากพันธกิจของสำนักศิลปะและวัฒนธรรม ด้านทำนุบำรุงศิลปะวัฒนธรรมและศาสนา สำนักศิลปะและวัฒนธรรมได้คำนึงถึงเอกลักษณ์ของชาติ โดยให้บุคลากรศาสนพิธีแต่งกายด้วยชุดราชปะแตนในการปฏิบัติหน้าที่สำหรับกิจกรรมด้านศาสนา เพื่อเป็นการอนุรักษ์และสืบสานการแต่งกายแบบประเพณีโบราณ สำนักศิลปะและวัฒนธรรมใช้พลังบวร คือ บ้าน วัด โรงเรียน และหน่วยงานราชการในการขับเคลื่อนโครงการกิจกรรมต่างๆ ด้านพระพุทธศาสนาของมหาวิทยาลัย และกิจกรรมพลังบวรที่เป็นเครือข่ายของมหาวิทยาลัย ประกอบด้วย พิธีทำบุญเนื่องในวันขึ้นปีใหม่ พิธีทำบุญเนื่องในวันคล้ายวันสถาปนามหาวิทยาลัย พิธีทำบุญสงกรานต์ กิจกรรมร่วมกับวัดยานาวา พิธีบำเพ็ญกุศล ทักษิณานุปทาน อดีตเจ้าอาวาส และบุพการีของวัด พิธีทำบุญอายุวัฒนมงคล สมเด็จพระมหาเถราจารย์ กรรมการมหาเถระสมาคม เจ้าอาวาสวัดยานาวา กิจกรรมร่วมกับวัดเสมียนนารี พระอารามหลวง ประกอบด้วย พระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร พิธีทำบุญทักษิณานุปทาน อุทิศอดีตเจ้าอาวาส และบุพการีวัดเสมียนนารี พระอารามหลวง พิธีทำบุญอายุวัฒนมงคล พระเทพวรสิทธาจารย์ พิธีถวายผ้าพระกฐินพระราชทาน พิธีสมโภชพระบรมสารีริกธาตุ นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมที่ร่วมกับหน่วยงานภาครัฐ คือ พิธีทำบุญ วันคล้ายวันสถาปนากรมการฝึกหัดครู และการสถาปนา การฝึกหัดครูไทยครบรอบ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ปี รวมถึงกิจกรรมร่วมกับวัดกระโดน จังหวัดนครราชสีมา คือพิธีอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุประดิษฐานณเจดีย์ศรีอนันตสิทธิ์ วัดกระโดน สำหรับโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการบุคลากรด้านศาสนพิธี เกิดจากนโยบายของอธิการบดี รองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์สุมาลี ชัยสุภรกุล ที่มุ่งหวังให้ผู้ปฏิบัติงานด้านศาสนพิธี มีความรู้ ความเข้าใจที่ถูกต้องตามหลักขนบธรรมเนียมประเพณี สำนักศิลปะและวัฒนธรรม จึงจัดอบรมเชิงปฏิบัติการบุคลากรด้านศาสนพิธี ผู้เข้าอบรมได้แก่ บุคลากร นักศึกษา ตัวแทนจากสภาวัฒนธรรมเขตในกรุงเทพมหานคร โรงเรียน มหาวิทยาลัยราชภัฏ และประชาชนทั่วไป โดยมีพระครูสาธรปริยติคุณ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดเสมียนนารี พระอารามหลวง เป็นพระวิทยากร นายสมควรบุญมี ผู้เชี่ยวชาญกลุ่มงานพิธี กรมศาสนา พันเอกประสมสินทอง ผู้อำนวยการกองอนุศาสนาจารย์ กรมเสมียนตรา สำนักปลัดกระทรวงกลาโหม และผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ณัฐพัฒน์สายเสนา ผู้อำนวยการสำนักศิลปะและวัฒนธรรมเป็นวิทยากร และได้ดำเนินการจัดกิจกรรมนี้อย่างต่อเนื่องทุกปี นอกจากนี้สำนักศิลปะและวัฒนธรรมได้จัดโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการเยาวชนรุ่นใหม่ใส่ใจคุณธรรม โดยได้รับความร่วมมือจากเครือข่ายซึ่งเป็นพลังบวร ได้แก่ โรงเรียนในเขตจตุจักร เจ็ด โรงเรียน มีนักเรียนจำนวน สี่พันห้าร้อย คน เข้าร่วมโครงการ วัดในเขตจตุจักร สำนักงานเขต สภาวัฒนธรรมเขต และชุมชน โดยนักเรียนซึ่งเป็นเยาวชนของทั้ง เจ็ด โรงเรียน ได้ฝึกปฏิบัติการด้านศาสนพิธี เช่น การเชิญเทียนชนวน บูชาพระรัตนตรัย อาราธนาศีล การเทียบไทยธรรม ถวายสังฆทาน เป็นต้น และได้จัดโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการด้านศาสนพิธี ให้กับผู้นำชุมชน ชมรมผู้สูงอายุ เจ้าหน้าที่ศาสนพิธีของวัดในเขตจตุจักร ซึ่งเป็นการบูรณาการงานด้านศิลปะและวัฒนธรรม กับการบริการวิชาการ ซึ่งสอดคล้องกับเกณฑ์การประกันคุณภาพการศึกษาอีกด้วย ในการปฏิบัติงานด้านศาสนพิธีได้สร้างความประทับใจให้กับผู้ร่วมงานทุกครั้ง โดยได้รับคำชื่นชมจากพระสงฆ์ผู้เข้าร่วมพิธีและประชาชนทั่วไปที่ได้พบเห็น เช่น เมื่อครั้งสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก เสด็จเป็นองค์ประธานเปิดการประชุม และทรงประทานรางวัล เพชรงามการสาธารณสงเคราะห์ ณ วัดยานนาวา เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบเอ็ด ตรัสชมว่าแต่งกายชุดสวยงามดี ขอให้ช่วยกันอนุรักษ์การแต่งกายตามแบบประเพณีโบราณ เป็นการสืบสานศิลปะวัฒนธรรมของไทยเราให้คงอยู่สืบต่อไป พระพรหมบัณฑิต วัดประยุรวงศาวาส และพระธรรมสุธี วัดหัวลำโพง ได้กล่าวชื่นชมว่า เป็นการดีที่สถาบันการศึกษาเห็นความสำคัญ จัดอบรมศาสนพิธี ให้บุคลากรเกิดความสนใจ ช่วยงานพิธีการ งานศาสนพิธี เป็นการนำความรู้สู่การปฏิบัติอย่างแท้จริง ขอให้รักษาไว้และสร้างรุ่นใหม่สืบต่อไป เพื่อให้การปฏิบัติงานด้านศาสนพิธีแต่ละครั้งเป็นไปด้วยความเรียบร้อยถูกต้อง ได้รับการกำกับและติดตาม โดยรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์สุมาลี ชัยสุภารากุล อดีตอธิการบดี และผู้ช่วยศาสตราจารย์ราเชน เหมือนชอบ อธิการบดี ทั้งยังได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ ได้รับคำแนะนำแนวทางปฏิบัติที่ถูกต้อง จากพระสงฆ์วัดเสมียนนารี ประกอบด้วย พระเทพวรสิทธาจารย์ พระครูสาธรปริยติคุณ พระครูปลัดธีทวัฒน์ธรรมธีโร พระสงฆ์วัดยานาวา ประกอบด้วย พระมงคลวชิรากร พระสุธีวชิระปฏิภาณ และอนุศาสนาจารย์ ผู้มีความรู้ความสามารถเชี่ยวชาญด้านศาสนพิธี ประกอบด้วยพลอากาศตรีสุรินทร์คุ้มจันทร์ ร้อยเอกสุรเชษฐ์โภคาศรี พันเอกประสมสินทอง งานศาสนพิธีจันทรเกษม แสดงให้เห็นถึงการทำงานเป็นทีมของบุคลากรด้านศาสนพิธี การอนุรักษ์และสืบสานศิลปวัฒนธรรม ประเพณีอันดีงาม และเอกลักษณ์ความเป็นไทย เกิดแลกเปลี่ยนเรียนรู้งานด้านศาสนพิธีกับพระสงฆ์ ผู้เชี่ยวชาญที่มากด้วยความรู้และประสบการณ์ จนก่อเกิดบุคลากรด้านศาสนพิธี ประจักษ์เป็นรูปธรรมขึ้นมา นอกจากเป็นการอนุรักษ์ สืบสานวัฒนธรรมไทยแล้ว สำนักศิลปะและวัฒนธรรม มีความมุ่งหวังที่จะต่อยอดและขยายงานด้านศาสนพิธีจันทรเกษม โดยการขับเคลื่อนด้วยพลังบวร ตามนโยบายของอธิการบดี ผู้ช่วยศาสตราจารย์ราเชนเหมือนชอบ เพื่อสร้างแหล่งเรียนรู้ศาสนพิธีให้เกิดเป็นรูปธรรม นำความรู้สู่การปฏิบัติ เกิดความยั่งยืน เพื่อชุมชนท้องถิ่น เพื่อเพิ่มมูลค่าด้วยทุนทางวัฒนธรรม